สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้
สวัสดีครับ
สิพาลงหากินหาอยากอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ เป็นหยังตาทอง
สวัสดีครับ
เป็นหยัง
แม่พี่น้อง
มื้อนี้สิ
หากินของสูง
หาแหย่มดแดงก่อนเด้อจ้า ไปแต่เช้าเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ แฟนคลับสู่ผู้สู่คน แฟนคลับสู่ผู้สู่คน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดเป็นกำลังใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ยายแหน่เด้อจ้าเด้อ จั่งยายสิมีแฮงเฮ็ดคลิปต่อไป มื้อนี้ยายกะมาหาแต่เช้าอยู่จ้า ไปหาแหย่มดแดง มื้อนี้ลูกสาวก็สิไปธุระเลย บ่ได้ไปไกลไปหยัง ก็เลยสิเลาะแถวนี่แหละจ้า นี่ใกล้ๆ บ้านนี่แหละจ้า พอได้ <laughs> ให้พี่น้องเห็น มื้อนี้วันที่ 14 ลูกสาวสิไปงานดอกจานเด้อจ้า ก็สิไปบ่ได้ ลูกสาวสิไปรำงานดอกจาน งาน <laughs> งานอำเภอเด้อจ้าเด้อ ไปงานอำเภอ ไปงานอำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ งานอิหยังเพิ่นว่าดอกจานเด้อจ้าเด้อ ประเพณีอำเภอยาย จังหวัดสุรินทร์เด้อจ้า อันนี้เนี่ย สนมนะจ้า ยายเว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า เป็นงานสนมมื้อนี้เด้อจ้า วันที่ 14 ยายกะสิทำมาหากินกับตาทอง บัดนี้ยายอันนี้แล้ว ยายกะสิได้ไปทำธุระบ้านญาติ บ้านญาติกะเสียเนาะจ้าเนาะ ยายกะสิหามาลุ้นมาหยังเบิ่งยายกับตาสิหมานบ่มื้อนี้ ได้อันใดเอาอันนั้น สวัสดีจ้า <laughs> วันนี้สิพา สิไปกับยาย อันนี้สิไปกับตาเนาะ <laughs> ไปกับตาสิไปแหย่มดแดงเลยจ้าเด้อ บัดนี้ยายกะแหย่แล้ว ยายจะสิได้ไป อันนี้ไปงานขาวดำน้องสาวของแม่ตายเด้อจ้าเด้อ เป็นน้องสาวก็เลยสิไป ยายสิไปหากินหาอยากก่อน <laughs> ไปลุยเท้า ไปเรื่อยๆ ไปลุยเลย แต่เช้าเลย เออ <laughs> มาให้มันหมานแน่เด้อ มันสิมีบ่เนาะพี่น้องเนาะ มีบ่มีก็มื้อนี้กะ คลิปแรกแหกหมานเลยแหละ เออ เอาไป ลุยเฒ่าลุย บรรยากาศยามเช้า พี่น้อง หนาวเด้อพี่น้อง เย็นเด้อ จั่งใดก็รักษาสุขภาพสู่ผู้สู่คนนี่เด้อจ้าเด้อ แฟนคลับ ไป น้อง แต่เช้าๆ เลย แต่เว็นมาทั้งคืนเลย น้อง มาฮอดที่หมายแล้ว เฮ้ย ตาทองแหย่มดแดง โอ้ ให้มีไข่แน่เด้อ เดี๋ยว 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 <laughs> เห็นบ่ เออ เอา เบิ่งก่อนตาทองวะ
แนมบ่เห็น
แนมบ่เห็น แนมบ่ทันเห็น
บ่ถนัดเด้อพี่น้องเด้อ บ่เห็นอีหยัง
แหย่ถืกบ่ล่ะเนาะ <laughs> ไป ลุ้นเบิ่งพี่น้อง ลุ้นเบิ่ง ตาทองก็แหย่ ยายก็สิพาเบิ่งบรรยากาศ น้ำประปาบ้านยายเด้อนี่ น้ำสะอาดดี ใส พี่น้อง โอ้ย พุ่นหัง โอ้ย ให้มีแหน่ ให้ได้แหน่ ไข่บ่น้อพี่น้อง คลิปแรกแหกหมานของยายนี่ ลุย บ่ได้ไข่ก็เอาแม่มันเลยเนาะพี่น้อง อุ้ย พี่น้องเห็นบ่ ดังสะสะสะเลย เออ นี่ลงมาเลยพี่น้อง เบิ่ง ลองเบิ่งเนาะพี่น้อง ไข่บ่ไข่ก็ฮู้บัดนี้แหละ <laughs> แต่ทางหมู่เพิ่นคือไข่เร็วว่าแท้เฒ่า
จักดิ
เออ เดี๋ยวเบิ่งของยายเบิ่งเด้อพี่น้อง ลุ้นลุ้นลุ้น
ของภูบ่
เออ ภูเขามันมีน้ำเนาะ นี่อยู่นี่ก็แปะน้ำคือกันแหละเนาะพี่น้องเนาะ เอา เออ ฮะ ทางเพิ่นมีดงกะซั่นเห็ดสิออกติเนาะเฒ่าเนาะ นี่
จักหนักหยังดอก
หนักหยังเนาะ โอ้ หนักไข่แท้ๆ แล้วพี่น้อง เนาะ เบิ่ง อ๋อ มาเบิ่งใกล้ๆ เด้อจ้าเด้อ ไหเฒ่า เออ เออ ยังไข่น้อยอยู่ เอ้า
ยังน้อยอยู่
ยังไงกะ เอา ทันไข่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ทันไข่ก็เอาแม่มัน ยายจะเอาแม่มันไปต้มใส่ไก่ <laughs> ต้มใส่ไก่เอาไปให้ญาติกิน ญาติสิมาจากกรุงเทพฯนำเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ต้มใส่ไก่ ส้มๆแซ่บๆเลย ตาทองไปเอาน้ำ <laughs> ยายว่าแต่ตาทองเอาน้ำมานำ <laughs> บ้านๆจังซี่เลยเนาะจ้าเนาะ โอ้ย ได้ไข่ เอา โอ้ย ทั้งเจ็บทั้งแสบเลยว่ะ เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยว เดี๋ยว นี่กำลังแต่เริ่มไข่เนาะเฒ่าเนาะ ไข่ใหญ่อยู่ เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ อุ้ย
แห้งโพด
นี่ เอาถึงแม่มันเฒ่าเอาไปต้มไก่ อันนี้บ้านยายเอาใส่น้ำแบบนี้แหละ ยายบ่ แถวนี้ยายใส่น้ำ ทางอื่นเพิ่นเอาใส่หยังเฒ่า
ใส่แป้งพี่น้อง
ใส่แป้ง ยายเอาใส่น้ำแบบนี้แหละ โอ้ย ขบ ยายขบ <laughs> ขบยายแล้ว ไป อุ้ย มดเอ้ย มดแดงเล็กๆ เขี้ยวแข็งแสงขยัน ใครทำร้ายมันก็วิ่งคู่คู่กันมาทันที สู้ได้หรือไม่ได้ ใจสาหัส ปากกัดก้นต่อยไม่ถอยหนี ถ้าลังเราไก่กามาราวี ค้อนต่อตีทรหด มันมดแดงเอ้ย <laughs> เอา <laughs> เออ อ๋อ พี่น้อง อู้ ขบแฮง เรื่อยๆ พี่น้อง บ่มีไข่ก็หาก่อน จักคราวเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ลอง ลอง งาว่าลองเบิ่ง เห็น อู้ย มดเด้ <laughs> เห็นบ่ เออ เออ เอา อ๋อ นี่ เออ ให้คือไข่นี่เด้อพี่น้องเอ้ย ลองเบิ่ง หม่องอันนี้ฮังใหญ่ๆ นี่โยมพี่น้อง บ่ไข่ยายก็สิพาตาทองหาเก็บผัก ไปหาเก็บผักขี้เหล็กไปแกงเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งตัวนี้ก่อน เออ ลุ้นเบิ่งเด้อพี่น้อง ลุ้นเบิ่ง ลงมาแล้วพี่น้อง
ไข่ใหญ่เติบอยู่
ไห้ มีบ่ล่ะเฒ่า เอาเปิดเบิ่งพี่น้อง เออ มันบ่ทันไข่เนาะเฒ่า
ไข่แล้วนะ
ไข่แล้วนะ ไห้ เปิดแฮงๆ
มันบ่หลายนั่น เห็นบ่
เออ มันกำลังแต่จะนี่ อู้เนาะเฒ่าเนาะเออ
ไข่ใหญ่เติบแล้ว
ใหญ่เติบแล้ว หางมัน ไป
ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง
มดแดง เจ้าไต่ขึ้นมาเคาะเคาะ พี่น้อง กำลังเตะไข่
อุ้ย
เอา เราสิเปลี่ยนอันนี้ใหม่เด้อจ้าเด้อ นี่เปลี่ยนใหม่ๆ ของกะสิเทอีกเด้อจ้าเด้อ อ๋อ นั่น
พี่น้อง
เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นั่น เออ แม่ไต่ออก ตาทองเอาโตะมาบ่ถึง เห็นบ่พี่น้อง ฮังใหญ่ๆ นั่น เห็นบ่ โอ้ มันบังหมดเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็บ่ติดเนาะเฒ่าเนาะ บักม่วง เกยเกยเกย ตาทองว่ะ เอา กำลังคุอยู่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เออ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย แนมบ่เห็นเลย ถ้าลุ้นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเอาลงมาก่อน โอ้ย ยายก็ถ่ายขบอยู่ทางใต้ ยายอยู่ ยิดยิดยิดอยู่ โอ้ย เออ ขบขบ ขายตาติเฒ่า นั่นแสบแท้ เออ เออ อู้ ถั่ว อันนี้โคปตาตาทอง อ๋อ เบิ่งเบิ่ง พ่น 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 ขากระดิกอยู่เด้
ตกลงแม่
นะ อุ้ย ตาทองวะ เห็นบ่ เป็นขาวๆ อยู่พี่น้องเอ้ย นั่น ไป ให้เจ้าเบิ่ง เบิ่ง
เบิ่งก็ได้พี่น้อง
เบิ่ง ป๊าด อู้ ฮังนี่เฒ่า มีฮังนี่
ไปว่าพี่น้อง
หลายอยู่เนาะเฒ่าเนาะ ป๊าด พอได้กินได้อยากอยู่เด้อจ้าเด้อ ว่าสิพาตาทองเก็บขี้เหล็ก พะละว่าแย่อยู่ มันมีอยู่เฒ่าละว่า <laughs> เออ ว่าสิเอาทุกอย่างที่กินได้เนาะเฒ่า นี่เห็นบ่พี่น้อง อุ้ย ตัวนี้ฮังต่ำๆหนึ่งเนาะเฒ่าเนาะ
จ้า
เออ อ๋อ
พี่น้องเต็มกระ
แม่นหยังเฒ่า
เต็มด่าง
ป๊าดเลยนะ อุ้ย พี่น้องเห็นบ่ เออ ฮังนี่น้อยเองเนาะเฒ่า เบิ่ง เบิ่ง อุ้ย นั่น อู้ คูคูออกมาแล้ว แม่นเด้อพี่น้อง เปิด เห็นบ่ ป๊าดไข่นี่
ไข่น้อย
โอ้ ซ่างมันเฒ่า เออ
ไข่น้อย ไข่ใหญ่
เออ นั่น เห็นบ่พี่น้อง ตำ นี่ เบิ่งโจกเฒ่าโจกเบิ่ง เออ โอ้โหย
มันยังเป็นไข่
มันยังเป็นไข่อันนี้อยู่ ไปเฒ่าเฮา ไปหาเอาขี้เหล็ก ไป ไป มันยังไข่น้อยอยู่ ปล่อยให้มันไข่ใหญ่ก่อนเนาะ เท เอ้ย นั่น เออ พอแล้วเด้อจ้าเด้อ เออ นั่น ป๊าด พี่น้อง เออ ได้หลายแล้ว ได้หลายแล้ว <laughs> เคาะ เคาะ เออ นั่น นี่ โอ้ย หมด พี่น้องเบิ่งเด้อ นี่ พริก พริกเขา เออ นั่น เปิด พี่น้องนี่
นี่เด้อพี่น้องเด้อ
ได้ละ หลายอยู่เนาะจ้าเนาะ เออ ได้หลายอยู่ พี่น้อง พอได้กินได้อยากอยู่เนาะจ้าเนาะ ไป ยายก็สิเก็บขี้เหล็กก่อน ค่ะ อันนี้เนาะเฒ่าเนาะ
เก็บขี้เหล็ก
เออ เก็บขี้เหล็กไปแกงใส่เด้อพี่น้องเด้อ เออ
เก็บเอาขี้เหล็กก่อน
เออ เอาเก็บออกเฒ่า
เอาใบไม้ออกก่อน
แม่ก็ได้ เออ กำลังไข่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ไข่อยู่ ไข่อยู่ ไป
มันใส่ต้มปลา
ใส่ต้มปลา ใส่ต้มไก่ แซ่บๆ น้อง นี่ขี้เหล็กกำลังป่งคือกัน นี่กำลังแกงเนาะเฒ่าเนาะ นี่ป่งงามๆเลยพี่น้อง เห็นบ่ เก็บขี้เหล็กไปแกง ใส่ไข่มดแดง <laughs> นี่บ่ได้เก็บผักขี้เหล็กต่อเนาะพี่น้อง งามๆ เห็นมันโป่งหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ นี่ เห็นบ่พี่น้อง มดแดงก็ครบ <laughs> เป็นจั่งใดเฒ่า ยอดงามนะ มีมดแดง หายคือจะบ่มีอันนี้มัน เนาะ
มดแดงยังมีเพียเลยพี่น้อง
เตือกเอาสิ โอ้ เจ้าอยู่สูงๆ พุ้นเด้ งามงาม
มีมด
เอาถึงบ่เฒ่า บ่ มันมีมด ตาทองขึ้น <laughs> เก็บ ปานนั้นเอาบ่ถึง เพิ่นเอาขึ้นเอา เอาเฒ่ายิ้มเข้ามา ระวังตกสระเด้อเฒ่า <laughs> เอาน้ำได้หนาวเย็น ยายก็สิเก็บพอยายให้ตาเก็บพอตาเด้อเฒ่าเด้อ เจ้าเก็บไปทางพุ้นเด้อ ข้อยสิมาเก็บทางพี้ <laughs> พี่น้อง ยอดงามดีเนาะ นี่เพิ่นพันออกมันก็เป็นยอด เห็นบ่พี่น้อง ยายก็เก็บทางพุ้น พุ้นเนี่ย <laughs> ตาทองก็เก็บทางพุ้น โอ้ย บอกลงหน้าลงหลังเนาะพี่น้อง ฮะ ห้อง <laughs> ได้ฮอดขี้เหล็กแล้วมดแดงอีกล่ะ <laughs> เก็บขี้เหล็กนำ เห็นฮังมดแดงก็เอาไปใส่นะจ๊ะเนาะ เห็นบ่ มาขาย เดี๋ยว ถ่ายแน่ ไหน ถ่ายทางไหน เดี๋ยว เอา หลบ หลบก่อนกะสัน หลบก่อน
เห็นบ่
ไหน เอาจีกเขาจีก
ไข่
นั่น เปิด มีอยู่
เห็นบ่พี่น้อง
เห็นบ่พี่น้อง หลายหลาย <laughs> เออ มันอยู่ต่ำเนาะเฒ่าเนาะ บ่ได้แย่เลย เปิด นี่ ได้หลาย ได้หลาย เออ นั่น หายขี้เหล็ก <laughs> เก็บทางพุ้นอีกเด้อจ้าเด้อ มาทางใต้ก็มีอยู่เด้อจ้าเด้อ ได้หลายอยู่ ไข่งามๆ อยู่จ้า
กำลังเริ่มไข่แล้วพี่น้อง
กำลังเริ่มไข่แล้วเด้อจ้าเด้อ
ไข่เกือบใหญ่แล้วพี่น้อง
ได้ไข่ไปแกงใส่ขี้เหล็กนำเด้อจ้าเด้อ ขี้เหล็กก็ได้ละ อันนี้อยู่เด้อจ้าเด้อ ยายก็สิจบคลิป <laughs> มาแหย่มดแดงกับเก็บขี้เหล็กไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกการติดตามยายมาตลอด ยายรักพี่น้องเด้อจ้า สวัสดีจ้า ยายรักทุกคน จุ๊บจุ๊บ จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้า บ๊ายบาย
ไปแล้วพี่น้อง
<laughs> เอาห่อบ่ขี้เหล็ก ไป บัดนี้ไปเฮือนเฮา ได้หลายอยู่ <laughs> ใส่ในอันนี้ล่ะ ไปเฒ่าเฮา บัดนี้ไปเฮือนเฮา ไป <laughs> ลงไปเลย อุ๊ย <laughs> ยายเตี้ยวอะ ขี้ดินเกือบล้มไป ฮอดเฮือนแล้ว แหย่มดแดงกลับ <laughs> แหย่มดแดงกลับ เก็บขี้เหล็กยายเลย ให้ตาทองเลือกมดแดงกับหูดขี้เหล็ก ยายก็พามารีวิวเบิ่งสวนนำอีกเด้อจ้านี่ เห็นบ่ผักตาทอง นี่กับบักพริกตาทองกำลังดอกกำลังหน่วยนี่ กะหล่ำปี อุ้ย แตกเลยพี่น้อง แตกเลย กะหล่ำปี นี่ นี่ อุ้ย แตกละ แกนจนแตกเนาะพี่น้องเนาะ กะหล่ำปีหัวใหญ่ๆ ตาทองนี่ สองสามอันนี้เอง ตาทองเราปลูกบ่หลายเนาะพี่น้องนี่ ยายพารีวิว เห็นบ่ นี่ มา มา ผู้ใดอยากได้หยังผักชียาย มา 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 เอาในยายเด้อ ยายสิพารีวิวเบิ่งซื่อๆ <laughs> เอาในยาย เดี๋ยวนี้ผักกาดหยอง นี่ ตัวนี้ผักหยัง ตาทองหว่านหยัง อู้ ผักกวางตุ้งกำลังหว่านใหม่เด้อจ้าเด้อ ปูน ผักบุ้งตาทองกำลังปลูกงามๆ นี่ ตัวนี้ผักขึ้นฉ่าย ตาทองกำลังปลูกคือกัน นี่ ยายพารีวิวเบิ่งผักตาทองเด้อนี่ นี่ งามๆ มันแตก ยายก็อย่าไปแตะแจ่วเด้อจ้า มัน เอ้ย เบิ่ง ยายสิหัก ยายบ่ได้เอา นี่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ นี่ นี่พี่น้อง แตกออกเลย ยายก็จะเอาไปแจ่ว เห็นบ่พี่น้อง งามๆ